สวัสดีค่ะทุกท่าน แม่หมอดวงดีพาโชคขอต้อนรับเข้าสู่ คำทำนายดวงประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน สี่ ปีมะโรง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีพลังของวันส่งผลให้หลายราศีมีโอกาสก้าวหน้าทางการงาน ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่บางราศีมชีโกน เรื่องเงินทอง แต่บางราศีต้องระวังเรื่องอารมณ์และความสัมพันธ์ ดวง สิบสอง ราศี ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีเมษ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบเก้า เมษายน การงานงานมีความก้าวหน้าได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ การเงินมีโชคด้านการเงินหรือได้รับเงินพิเศษ ความรักคนโสด มีโอกาสพบรักใหม่คนมีคู่ควรเสริมความมั่นคงในความสัมพันธ์ ราศีพฤษภ ยี่สิบ เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม การงานงานต้องใช้ความอดทน อาจมีแรงกดดันเข้ามา การเงินรายรับดีขึ้น แต่ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดี ความรักคนโสด มีโอกาสพบรักจากการทำงานคนมีคู่ต้องให้เวลากันมากขึ้น ราศีเมถุน ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน การงานงานเกี่ยวกับการเจรจา และการสื่อสารจะมีผลสำเร็จ การเงินมีรายได้พิเศษ เข้ามาควรระวังการใช้เงินเกินตัว ความรักคนโสด อาจมีคนเข้ามาสนใจคนมีคู่ต้องลดการใช้อารมณ์ ราศีกรกฎ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม การงานงานต้องใช้ความละเอียด รอบคอบอาจมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ การเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือที่อยู่อาศัย ความรักคนโสดยังต้องรอเวลาคนมีคู่ควรหลีกเลี่ยงการทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง ราศีสิงห์ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม การงานงานเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์หรือการตลาดจะโดดเด่น การเงินมีโชคลาภหรือได้เงินจากงานพิเศษ ความรักคนโสด มีเสน่ห์ดึงดูดคนมีคู่ควรหาเวลาให้กันมากขึ้น ราศีกันย์ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึง ยี่สิบสอง กันยายน การงานงานหนักขึ้น แต่มีโอกาสสำเร็จได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ การเงินมีรายรับดีขึ้นแต่ควรวางแผนใช้จ่ายให้ดี ความรักคนโสดมีโอกาสพบรักใหม่คนมีคู่ต้องลดความคาดหวัง และเข้าใจกันให้มากขึ้น ราศีตุล ยี่สิบสาม กันยายนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม การงานงานเกี่ยวกับการพูดคุย และเจรจาจะมีโอกาสสำเร็จ การเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว หรือการลงทุนระยะยาว ความรักคนโสดมีโอกาสได้พบรักใหม่คนมีคู่ต้องปรับตัวเข้าหากัน ราศีพิจิก ยี่สิบสาม ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน การงานงานมีความกดดันต้องบริหารเวลาให้ดี การเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านหรือของใช้จำเป็น ความรักคนโสดอาจพบคนที่ใช่ โดยไม่คาดคิดคนมีคู่ควรหมั่นพูดคุยกัน ราศีธนู ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม การงานงานที่ต้องเดินทางหรือติดต่อกับคนต่างถิ่นจะไปได้ดี การเงินมีรายรับพิเศษหรือโชคลาภเข้ามา ความรักคนโสดมีโอกาสพบรักจากการเดินทางคนมีคู่ต้องให้เวลากันมากขึ้น ราศีมังกร ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง สิบเก้า มกราคม การงานงานมีโอกาสก้าวหน้าได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ การเงินรายรับมั่นคงมีโอกาสได้เงินก้อน ความรักคนโสด อาจมีคนเข้ามาสนใจคนมีคู่ต้องพูดคุยกันให้มากขึ้น ราศีกุม ยี่สิบ มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ การงานงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือออนไลน์จะโดดเด่น การเงินมีโอกาสได้รับเงินจากการลงทุนหรือธุรกิจเสริม ความรักคนโสด มีโอกาสพบรักจากการทำงานคนมีคู่ควรหาเวลาให้กันมากขึ้น ราศีมีน สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม การงานงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จะไปได้ดี การเงินมีโชคลาภเล็กๆ หรือได้เงินจากช่องทางพิเศษ ความรักคนโสด มีโอกาสพบรักที่ไม่คาดคิดคนมีคู่ต้องเสริมความมั่นคงในความสัมพันธ์ ดวงสำหรับผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวัน คนเกิดวันอาทิตย์ การงานก้าวหน้ามีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งการเงินมีโชคลาภ คนเกิดวันจันทร์ งานเกี่ยวกับการสื่อสาร และการตลาดจะประสบความสำเร็จการเงินมั่นคงขึ้น คนเกิดวันอังคาร งานมีการเปลี่ยนแปลงต้องใช้ไหวพริบในการตัดสินใจการเงินมีรายจ่ายสูง คนเกิดวันพุธ งานต้องใช้ความละเอียดรอบคอบการเงินมีโอกาสได้เงินจากแหล่งใหม่ คนเกิดวันพฤหัสบดี งานที่ต้องเดินทางจะมีความก้าวหน้าการเงินมีโชคจากการลงทุน คนเกิดวันศุกร์ งานที่เกี่ยวกับเจรจาต่อรอง จะไปได้ดีการเงินเริ่มดีขึ้นมีโอกาสได้เงินก้อน คนเกิดวันเสาร์ งานต้องใช้พลังงานมากขึ้นควรวางแผนให้ดีการเงิน ต้องระวังรายจ่ายฟุ่มเฟือย สรุป วันนี้หลายราศีมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่การเงินเริ่มดีขึ้น แต่ต้องวางแผนใช้จ่ายให้ดีความรักของบางราศีมีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้น แต่บางราศีต้องระวังความขัดแย้ง แนะนำให้เสริมดวงด้วยการทำบุญกับผู้สูงอายุ หรือไหว้พระขอพรเสริมโชค หากชอบคำพยากรณ์นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามดวงดีพาโชค เพื่อรับคำทำนายดวงแม่นๆทุกวัน